สินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 ธนาคารออมสินปล่อยกู้คนละ 10,000 บาท รายละเอียดและเงื่อนไขจะเป็นอย่างไร ก่อนไปรับฟังฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะ พร้อมแล้วเราไปรับฟังเงื่อนไขของธนาคารกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องข่าวจริง Channel นะคะ วันนี้มีข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับการเงินมาฝากทุกท่านค่ะ วันนี้ธนาคารออมสินนะคะ ได้เปิดเงื่อนไขแล้วนะคะ กับสินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในมาตรการเยียวยาประชาชนของครม.ที่มีมติมาเมื่อวันที่ 5 พฤษภาที่ผ่านมานะคะค่ะไอสินเชื่อตัวนี้นะคะ รัฐบาลก็มีงบประมาณให้กับธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะทำหน้าที่ปล่อยเงินกู้ให้กับประชาชนนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิดเป็นสินเชื่อเพื่อเพิ่มสภาพคล่องชั่วคราวในการดำรงชีวิตให้กับประชาชนและบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะคะ โดยธนาคารออมสินนะคะได้เปิดเงื่อนไขการสมัครดังนี้นะคะ ท่านจะต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ แล้วก็เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระเกษตรกรรายย่อยหรือลูกจ้างภาคเกษตรกรนะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ สัญชาติไทยค่ะ อายุ 20 ปีขึ้นไป แล้วก็ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้จากทางภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจนะคะการเงินกู้นะคะจะได้รายละ 10,000 บาทต่อรายนะคะ คาดว่าจะเปิดรับลงทะเบียนนะคะ ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ โดยผู้กู้นะคะจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสินค่ะ ส่วนดอกเบี้ยนะคะ เป็นดอกเบี้ยคงที่ 3 ปี อัตราดอกเบี้ยนั้นเพียง 0.35% ต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลา 3 ปีค่ะ ที่สำคัญนะคะปลอดการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนานถึง 6 เดือนเลยนะคะ นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการใช้เงินอยู่ณตอนนี้นะคะ เตรียมตัวลงทะเบียนกันได้เลยที่ธนาคารออมสิน ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินกันได้เลยนะคะ หรือแอปพลิเคชัน MyMo ในโทรศัพท์มือถือ หากใครยังไม่มีก็สามารถสมัครที่ธนาคารออมสินเพื่อเปิด MyMo ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ข่าวจริง Channel ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ